สูพี่น้องเอ้ยข่อยสิเว้าหนึ่งให้ฟัง ข่อยได้งาผงชูรสมางาหนึ่งเนาะ ว่าที่นี่ข่อยก็เลย เอาไปเป่าเป็นแซกโซโฟน แล้วก็ลง TikTok นี่ งานี่ล่ะ ผ่านไปห้านาทีพี่น้องผ่านไปห้านาที เจ้าเบิ่งอันนี้ เจ้าเบิ่งพี่ศพข่อย เจ้าเบิ่งพี่ศพข่อย ข่อยแพ้ยางอันนี้ ข่อยแพ้ยางต้นผงชูรส ข่อยเป่าสิเลยเด้เป่าแบบมั่นใจเลย สุดท้าย ยางมันกัดพี่ศพข่อย ปานแองเจลิน่าโจลีว่าที่เนี่ย แสบ อ้ออ้ออ้อ หัวหาสแตกเด้ หาหัวลอยเยอะข่อยเด้อ นี่ล่ะงานี่ล่ะเออ เออ แสบ อย่าหาเฮ็ดเด้อมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานอย่าเฮ็ด อยากอายคน โอ้โอ้ยโอ้ยสิตอบหมอว่าจังไดเนาะ คุณหมอขา หนูอมงาผงชูรสปากโปค่ะ อายอยู่เด้อเนาะวะ ไปหาหมอ